บรรยากาศ
อ๋อนี่กำลังจะข้าม
นางขามไปเล่าวครับ
เที่ยวต่างประเทศ
ไปต่างประเทศกันพี่น้อง มือสั่น กำลังข้ามน้ำ นะครับเข้ามาลาวเรียบร้อย สวัสดีครับ อืม บรรยากาศ ได้จับเงินล้าน
สองหมื่น อ่า สอง สองหมื่นเก้าอ่ะให้สามหมื่นไปเลยค่ะ
ไปครับ เดินทางไก่ออกไปก่อนแล้ว
ไปไปเรื่อยๆจะแบบ
นะครับบรรยากาศไปเรื่อยๆนะครับจะค่อยเข้าไปเบิ่งข้างใน
อ่าน้องเต้น่าจะเป็นน้องที่สุดแล้วแหละอยู่ในโลกนี้นะ <laughs> อ่าเนาะแต่ว่าผู้ใดที่ว่ายังไม่ทันได้เคยมาลาวเนาะก็จะแบบค่อนข้างที่แบบจะเสียวหน่อยนึงเพราะว่าที่ลาวน่ะจะขับรถเบื้องขวามืออืม มีไผเคยมาลาวแล้วเนี่ยจ้ะ แม่เคยมาแล้วแมันบ่
แม่มา
เมื่อกี้นี้ถาม
แม่สองปีแล้ว
สอง
แม่
อ๋อ
มากันแหละ
มาเที่ยวช่วงหน้าฝนก็สิยาก
บรรยากาศข้างหลัง
ยากหน่อยนึงเนาะ
กันยังวะ
เพราะว่ามื้อเช้านี่ก็เสียวๆอยู่นี่ว่าสิได้เที่ยวบ่เนาะยังคิดอยู่คิดจังไหนเฮ็ดจังไหนเนาะ เพราะว่าที่แรกว่าจะออกเมืองเฟืองเลย อ่า ไปวัดศรีเมืองก่อนเนาะจ้ะเพราะว่าวัดศรีเมืองนี่ถ้าว่าบ่ฮอดเวียงจันทน์แล้วต้องไปแวะวัดศรีเมืองก่อนเพราะว่าเป็นวัดหลักบ้านหลักเมืองเราต้องเข้าไปขอพรก่อน ข้างหลังได้ยินบ่จ้า โอ้ยอยากมีไมค์ด้วยเนาะเพราะสิได้ร้องเพลง <laughs> อยากร้องเพลงแล้วอาการจังซี่นะ
เบียร์ไม่ใช่
ฮะ
เบียร์ไม่ใช่
เอาเบียร์ยังมาลิเซ่เดี๋ยวเพิ่นมา
มีเบียร์ลาว
อ่าแล้วค่อยเสียเสียตามหลังก็ได้ กินได้บ่ทุกคนบ่จ้าเบียร์ลาวนี่น่ะ มีไผกินเบียร์ได้แน่จ้า
กินได้เบิร์กินได้
กินได้
กินได้เบิด
อยู่ค่ะ
บ่มีตีจักหน่อยเนาะตีแต่ว่ามันสิหน่อยโพดเนาะ <laughs> บ่เป็นหยังอันบริษัทเพิ่นให้หนึ่งลังแล้วก็เฮาก็ต่อก็ได้เนาะ
แม่
<laughs> บ่มีอุปสรรค สำหรับโปรแกรมทัวร์มื้อนี้น่ะก็จะมีเที่ยววัดศรีเมืองไปขอพรก่อนแล้วก็จะมี อ่าในตามโปรแกรมก็จะมีท่าหลวงประตูไซวัดศรีสะเกษวัดหอพระแก้ว แต่ว่าเราจะไปครบบ่จ้ะ
บ่หูแล้ว
นะครับผมมาเยี่ยมชมวัดศรีสะเกษบ่
มีท่านไหนจะเข้าห้องน้ำบ่จ้ะ เข้าห้องน้ำไหม มีใครจะเข้าห้องน้ำไหมคะ
นี่ไง
เดี๋ยวเดี๋ยวยืนเข้าไปข้างในก่อนก็ได้เดี๋ยวผมมา
นั่นไง
เออเอาหาท่าน
ขอมาเบิ่งข้างในครับ
ห้าเจ็ดห้าเจ็ดคน สอง สองแสน หนึ่งหมื่นกีบ
นับถือว่าอะไร อยากเข้ามาเมื่อสองแสนแล้ว
ใบละแสน
อยากเขาไปขอพร
ไม่ใช่สองหมื่น สองหมื่น
จ่ายเงินไปเยอะเลย อ่าจ้าเดินฟังมาเรียน เงินหลายยังจ่ายบ่ถึง ก็คือปัตตะสาขาสาหารามเนาะ เป็นวัดเดียวที่ไม่ถูกทำลายในสมัย อ่า อันนี้คือพูดตามประวัติเลยเนาะ ก็คือสยามเข้ามา ทำลายเมืองเวียงจันทน์ในสมัยก่อน ก็คือวัดทุกๆทั่วไปของที่เวียงจันทน์ถูกจุดทำลายหมดเลย มีแต่วัดศรีสะเกษวัดเดียวที่ยัง หลงเหลือจากการถูกทำลาย เนื่องจากว่าเขาเอาวัดศรีสะเกษนะเป็นวัดจุดที่แบบว่าเต้าโฮม อ่าเต้าโฮมของมีค่าอะไรต่างๆ มาที่วัดแห่งนี้ก็คือเราจะสังเกตจากเห็นเห็นเห็นจากพระพุทธรูปเนาะ บางองค์ก็ถูกทำลายเนาะ บางองค์ก็ถูกแบบปุ้นระดมจากอ่าสมัย ศึกฮ่อที่เข้ามาปุ้นเมืองเวียงจันทน์เนาะ เพราะว่าที่ลาวน่ะต้องต้องเข้าใจว่าลาวน่ะมีมีหลายๆยุคหลายๆสมัยที่มาถูกปุ้นระดมแล้วก็ถูกทำลายในสมัย อ่าฝรั่งเศสแล้วก็ศึกฮ่อที่เข้ามาทำลายแล้วมาปุ้นระดมเนาะเหตุให้พระพุทธรูปทุกๆองค์นะอาจจะแบบว่าบ่สมบูรณ์แบบก็คืออย่างเช่นองค์นี้เนาะก็เป็นองค์พุทธรูปอ่าทำจากทองสำริดข้างบน เพราะว่าในสมัยก่อนอ่ะคนลาวน่ะจะเวลาจะทำพระพุทธรูปขึ้นมาน่ะก็จะเอาสิ่งของที่มีค่าไว้ที่บนหัวของท่านน่ะก็เลยถูกตัดเอาไปแค่สิ่งของที่มีค่าไว้ลงเหลือแค่พระพุทธรูป ที่ยังถือว่าท่านนี้ยังถือว่ายังสมบูรณ์แบบ แค่มี ที่หัวแค่นั้น แล้วก็เป็นวัดเดียวที่แบบว่าพระพุทธรูปเยอะที่สุด อ่าอย่างเช่นองค์นี้ก็ถูกทำลายจากอ่าระเบิดในสมัยฝรั่งเศส อืม
นับแล้วเจ้าองค์
เพราะว่า ประมาณหกพันกว่าองค์ค่ะ
ทั้งเล็กทั้งใหญ่
ทั้งหมดทั้งหมดทั้งเล็กทั้งใหญ่
หกพันกว่าองค์
อ่าพระพุทธรูปทองสำริดเห็นเห็นเห็นตามระเบียงตามตรงระเบียงนี้ก็คือทั้งหมด
จะนมาอ่านดู
มีร้อยยี่สิบองค์ อ่า ข้างในโบสถ์ก็ยังมีตามที่อ่าทางฝาผนัง
ห้ามจับ เนี่ยหรอห้ามจับพระพุทธรูป
เยอะ อืม
แปลว่า
พระพุทธรูปส่วนมากก็จะทำจากทองสำริด
ภาษาลาว
แล้วก็ อ่ามีหลายสมัยตั้งแต่ต้นศตวรรษที่สิบแปด สิบเจ็ด สิบแปด
จีนแปลอังกฤษไง
เนี่ยค่ะ อันนี้ก็คือทำนี่แหละที่ว่าถูกทำลายจากในสมัยฝรั่งเศสเข้าแบบในในสมัยฝรั่งเศสนะเข้ามาปกครองที่ที่ที่ลาวนะ ก็จะเห็นให้แบบมีการโยนถิ่มระบอกระเบิดขึ้นมาหลาย โดยเฉพาะทางภาคเหนือของลาวก็คืออ่าแขวงเชียงขวาง แขวงเชียงขวางเป็นแขวงที่ว่าถูกอ่าระเบิดหลายที่สุด เพราะฉะนั้นในปัจจุบันนะจะมีโครงการเก็บกู้ระเบิด แล้วก็มีโครงการช่วยเหลือจากต่างประเทศนะเข้ามาหลาย ก็คือแบบอ่าฝรั่งเศสอ่าอเมริกาญี่ปุ่นบอกเขาเจ้าจะมีโครงการเข้ามาช่วยเหลือเก็บกู้ระเบิดซอยคนลาว และในปัจจุบันนะยังเก็บกู้ระเบิดนะยังบ่ทันได้เบิดเทื่อ เพราะว่าในปัจจุบันนะระเบิดที่ยังบ่ทันได้แตกนะหลายอยู่ที่แขวงเชียงขวางก็คือ ทุ่งไหหินเคยได้ยินไหมคะ ทุ่งไหหิน ก็คือเป็นเมืองมรดกโลกแห่งที่สามของเรา เพราะว่าลาวนะมีอ่า เมืองที่ขึ้นเป็นเมืองมรดกโลกแค่สามแห่งก็คือหนึ่งก็คือหลวงพระบางค่ะเคยได้ยินไหมคะ อ่าหลวงพระบางก็คือเป็นเมืองมรดกโลก
เขาไปใส่
อ่าแห่งแรกของของของเรา
เขาไปเป็นมวลสารของหลวงปู่
แห่งที่สองก็คือวัดภูจำปาสักก็คือทางภาคใต้ แล้วก็แห่งที่สามก็คืออ่าแขวงเชียงขวางก็คือทุ่งไหหิน อ่าทุ่งไหหินนี่ก็จะเกิดขึ้นตามแบบ เป็นธรรมชาติตั้งแต่มันมีหลายตำนานที่บอกว่าทำมาจากอ่า
อ๋อ
อ่าคนคนลาวเฮ็ดมาเพื่อแบบอ่ามักเหล้ามักเบียร์แต่ว่าบางคนก็แบบเออมักเบียร์ยังบ่มี
บอกมามา กิเลสบอก
<laughs> มักเหล้าอ่ามักเหล้าเป็นทุ่งที่แบบ ไหหินที่ว่าสูงที่สุดก็คือสองเมตรใหญ่แต่ว่าตามการสันนิษฐานก็จะว่าอ่าเฮ็ดมาเพื่อบรรจุเหล้าเพราะว่าคนในสมัยก่อนนะเวลาไปทำศึกสงอ่าเหตุศึกสงครามเวลาได้รับชัยชนะก็จะเป็นเอาเหล้ามาเลี้ยงไพร่พลมาเลี้ยงแบบทหาร บางตำนานก็บอกว่าไหหินเฮ็ดมาเพื่อแบบว่าบรรจุแบบว่ากระดูกของคนที่แบบว่ามีชนชั้นวรรณะในสมัยก่อนอ่านี่ก็ถูกทำลายจากในสมัยฝรั่งเศสนั่นแหละค่ะ
แปดสอง แปดแปด
อย่างเช่นไทยบางพระพุทธรูปที่แบบถูกทำลายหลาย
มีตัวเลขเหรอ
นี่ลูกเอาแป้งมาสิ
แกะสลัก
อืม เอาแป้งมาถู
มีตัวเลขทุกองค์นั่นแหละต้องเขียน
จากสงครามในสมัย อ่าสยามเข้ามาจูดมาเผา อ่าก็จะมีแบบอ่าพระพุทธรูปทำด้วยแบบอ่าเป็นดินทราย ดินทรายที่ว่าประกบกับอ่าน้ำผึ้ง เป็นหิน แต่ก่อนจะบ่มีซีมัง อ่าจะมีการผสมแบบ
ม้ามาฝั่งนี้แหละเออ
ก็จะมีการลงทะเบียน
เออแม่ ตาขี่ม้ามา เออตอนที่โน่นนี่สวย
อืม เบิ่งของอนุรักษ์ของเพิ่นก่อนครับ
ข้างบนดีกว่าไหม
หรือว่าขึ้นข้างบนค่ะข้างบนก็เป็นพระพุทธรูปที่ทำจาก
เป็นวัดเก่าแก่เลยพี่น้อง ทางออกหน้าแล้ว ตัวนี้วัดศรีสะเกษครับเต้หอพระแก้วอยู่ตรงหามกันเลยพี่น้อง
หอพระแก้วหอพระแก้ว แก้ว เข้าวัด
ไก่เพิ่นนำทาง
ด้านในได้นะ
สองแสนหนึ่งหมื่น
แค่เขาสองแสนหนึ่งหมื่น
นี่ก็สองแสนหนึ่งหมื่น เบิดไปสี่แสนเหรอเด็ด
แสนสองหมื่นแล้วดิ
มาว่าถึงสมองเมื่อสี่แสนสอง
อ่ะ เก็บงานก่อนเนาะถ่ายรูปก่อนลงมาค่อย
เด้อพี่น้องมาเที่ยว ที่วัดพระแก้วมรกตตั้งแต่กี้เป็นของลาวแล้วก็ ไปอยู่ไทย พระแก้วมรกต
ว่าเป็นเมืองเวียงจันทน์ ก็เลยได้สร้าง อ่าหอพระแก้วแห่งนี้ขึ้นมาและเพื่ออัญเชิญได้
นี่ครับไหหิน
เขาเจาะหินแล้วก็เอาศพเข้าไปใส่
ไหหินจำลอง ใช่เพิ่นมีตำนานอยู่สองตำนานก็คือไหหินอ่าตำนานที่หนึ่งน่ะได้สร้างขึ้นมาในสมัยคุณเจียง ซึ่งคุณเจียงเนี่ยเป็นอ่ากษัตริย์ที่แบบว่ามีความสามารถในการออกรบออกศึกออกเสือที่แบบว่าเก่งค่ะไปทำศึกอิไสกชนะ ถ้าว่ามีอ่าทำศึกชนะแล้วเพิ่นก็จะมีการสร้างไหขึ้นมาเพื่อมักเหล้าเพื่อเอาไว้เฉลิมฉลองเวลาไปเฮ็ดศึกสงครามมาชนะแล้วเอาไว้เลี้ยงไพร่พลเลี้ยงทหาร อีกตำนานหนึ่งก็คือสร้างขึ้นมาเพื่อบรรจุอ่ากระดูกของคนที่แบบว่ามีชนชั้นวรรณะในสมัยก่อน ก็อยู่ไหหินอยู่เชียงขวางนี่ก็จะมีหลายแบบจั่งซี้เลยจ้ะ ตามภูตามผาเป็นเป็นภูอะ สองสามภูน่ะก็จะมีแบบนี้แหละจ้ะ กระจายกระจายเรียงแบบนี้แหละ แล้วก็เป็นไหหินที่แบบใหญ่ๆแล้วก็มีแบบไหหินอันน้อยๆบ่รู้ว่าแบบ แต่ว่ามันหลายอีหลีนะที่เชียงขวางน่ะ
เอาไปเฮ็ด
แล้วก็เป็นแขวงหนึ่งที่แบบว่า
กันบอกง่ายๆคือ เพื่อจะใส่โลงศพ
ถูกวางระเบิดหลายที่สุด
เพื่อจะใส่ศพแม่น
ใส่ดูแม่น่ะบ่
อืม
ใส่ ใส่ศพแล้วก็ปิด
อ๋อก็สิเป็นเจ้าเป็นนายล่ะซั่นเขาใส่ แนวบรรจุกระดูก แม่นบ่แม่นก็จั่ง <laughs> ว่าเด้อครับ
ไงต้นไดโนเสาร์ที่โน่นไปถ่ายรูปสิ
แกะสลักใส่ไม้ ไปครับหาหม่องกิน ข้าวกัน กินหยังนะเถอะนะ
เฝอ
กินเฝอพี่น้อง
กินเฝอเป็นการแสดงบ่งบอกถึงว่า
หน้าบ้านเพิ่น นี่ต้องกินเฝอ
ลาวได้ถูก ปลดปล่อยในการขึ้นเป็นหัวเมืองของฝรั่งเศส เนี่ย เราได้รับการปลดปล่อยแล้ว มีการเชิดชูเป็นดอกไม้เป็น อ่า
อิสระ
เป็นเออเมลาได้รับการอิสระ การปลดปล่อย หนึ่งเก้าเจ็ด
ไปครับสถานีต่อไปบ้านกินข้าว กินเฝอแล้วก็ เที่ยวต่อครับ
ไหนพากันหิวข้าวแล้วบ่จ้ะ